นะครับสวัสดีนะครับพี่น้องที่กำลังฟังนะครับถึงเวลาแล้วเราหลับตาเราอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้านำพระเจ้าขอพระเจ้านำเราในค่ำคืนนี้ในการที่เราเข้ามาสามัคคีธรรมกันขอสติปัญญาและก็กำลัง ฝ่ายวิญญาณ ที่จะเข้าใจความล้ำลึกและก็อัศจรรย์ในสิ่งที่พระองค์ทรงเตรียม ช่วยเรากลับมาสู่ข้อความที่ถูกต้องของพระองค์เพื่อให้เราหลุดพ้นจากคำบิดเบือนและก็ความคิดจอมปลอมใดๆที่ถูกสร้างขึ้นมา ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน โอเคนะครับ ก็ทบทวนนะครับในอาทิตย์ที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องสิทธิอำนาจ นะครับ สรุปภาพรวมก็คือว่าคริสเตียน นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องที่เป็นคริสเตียนมาสักพักก็คงจะเคยถูกสอนเรื่องการ ใช้สิทธิอำนาจเรื่องการทำการอัศจรรย์เรื่องอะไรต่างๆนะครับ มันก็ถูกไม่ได้ผิดอะไรแต่ปัญหาก็คือว่า บางทีเกิดความคลาดเคลื่อนในการสื่อสารอาจจะมาจากผู้สอนหรือผู้ฟังนะครับหรือยังไงที่ไหนสักแห่งหนึ่ง สุดท้ายมันมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดการบ้าอำนาจขึ้นมา อย่างที่ผมบอกว่าพระเจ้า ต้องการให้เราใช้สิทธิอำนาจและพระเจ้าเองเป็นผู้ประทานอำนาจ แต่ปัญหากลับเกิดขึ้นกับผู้ที่ใช้อำนาจก็คือผู้ที่ใช้อำนาจหลายคน ได้บ้าอำนาจ นะครับและเข้าสู่วิถีทางของ การเป็นเครื่องมือของซาตาน โดยไม่รู้ตัว ถึงแม้เขาจะยังใช้ในนามของพระเยซูคริสต์แต่ก็อย่างที่ผมบอกพี่น้องว่าพระเยซูคริสต์ก็บอกแล้วว่าในวันสุดท้ายยุคสุดท้ายเนี่ย มีคนเยอะแยะแหละครับอ้างนามพระเยซูคริสต์บางคนก็ปลอมตัวเป็นพระองค์ปลอมตัวเป็นพระคริสต์ก็มี และแน่นอนคนเหล่านี้หนึ่งในสิ่งที่พวกเขาทำก็คือการอัศจรรย์ นะครับหรือสิทธิอำนาจนั่นเอง และสิทธิอำนาจมันก็อยู่ในโซนการอัศจรรย์นั่นแหละเหมือนที่ผมเตือนสติพี่น้องมาตลอดว่าโอเคเราไม่ได้ปฏิเสธการอัศจรรย์เราเชื่อนะครับแล้วเราก็มีประสบการณ์ตรงนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นเราปฏิเสธไม่ได้แน่ แต่ที่เตือนสติพี่น้องเลยก็คือว่าอย่าบ้า นะครับเราเชื่อแต่อย่าบ้า นะครับ นะเรามีความชื่นชมยินดีได้แต่พี่น้องอย่าโลดเต้น ตั้งสติดีๆไว้ระงับใจตัวเองไว้อย่าใจพองด้วยเรื่องของการอัศจรรย์ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกำลังจะใจพองเรื่องการอัศจรรย์คุณพยายามกดลงมา แล้วให้ไปใจพองเรื่องอะไรเรื่องความรอดที่คุณไม่ต้องตกนรก ให้คุณลดระดับความใจพองเรื่องการอัศจรรย์ที่ไม่จะเป็นการหายโรคนู่นนี่นั่นใช่เป็นความน่ายินดี แต่คุณต้องคอยเบรกมันไว้คอยกดมันไว้ ไม่งั้นถ้ามันพุ่งขึ้นมามากๆเดี๋ยวคุณจะกลายเป็นพวกบ้าอัศจรรย์ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์เตือนไว้ว่าอย่าทำนะครับ วันนี้เรามาคุยกันต่อในมัทธิวบทที่ 28 นะครับพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์เราเปิดด้วยกันมัทธิวบทที่ 28 ข้อ 12 ถึง 20 นะครับ นะครับผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ พี่น้องถ้ามีพระคัมภีร์อยู่ในมือก็ ดูตามนะครับ เมื่อพวกมหาปุโรหิตประชุมปรึกษากันกับพวกผู้ใหญ่แล้วก็แจกเงินเป็นอันมากให้แก่พวกทหารสั่งว่า พวกเจ้าจงพูดว่าพวกสาวกของเขามาลักเอาศพไปในเวลากลางคืน เมื่อเรานอนหลับอยู่ ถ้าความนี้ถึงหูเจ้าเมืองเราจะพูดแก้ไขให้พวกเจ้าพ้นโทษ ครั้นพวกทหารได้รับเงินแล้วจึงทำตามคำแนะนำและความนี้ก็เลื่องลือไปในบรรดาพวกยิวจนทุกวันนี้ แต่สาวก11คนนั้นก็ได้ไปยังกาลิลีถึงภูเขาที่พระเยซูได้ทรงกำหนดไว้ และเมื่อเห็นพระองค์จึงกราบลงนมัสการแต่บางคนยังสงสัยอยู่ พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้แล้วตรัสกับเขาว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดี ทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัด ซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้ นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค โอเคนะครับ เราเคยชินกันดีกับพระมหาบัญชานะข้อความที่เรียกกันว่าเป็นพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ นะครับ ถ้าเราตัดบริบทพระคัมภีร์ทั้งเล่มอื่น ๆที่เราเคยคุยกันมาตลอดเนี่ยตัดออกแล้วเราคุยกันเฉพาะข้อนี้ พระเยซูคริสต์บอกว่าฤทธานุภาพ นะครับแล้วก็ใช้เราออกไป นะสั่งสอนชนทุกชาติเพราะฉะนั้นไอ้สองเรื่องนี้เนี่ยมันมักจะถูกผูกโยงกัน แต่ทีนี้เนี่ยถ้าไม่มีพระคัมภีร์ตอนอื่นคอยเบรกไว้หรือคอยเตือนสติเนี่ย ถ้าคุณคิดแค่นี้คุณรู้แค่นี้หรือคุณประกาศแค่นี้หรือคุณงานฟื้นฟูคุณก็พูดกันแค่นี้ นะหรือบอยเราใช้คนออกไปประกาศแล้วก็คุยกันแค่นี้ ฤทธานุภาพอยู่กับเราแล้ว นะฤทธิเดชอยู่กับเราแล้วออกไปเลยออกไปประกาศฤทธิเดชฤทธิเดชฤทธิเดช พี่น้องลองคิดว่าคนที่ฟังอย่างนี้เขาจะคิดอะไร เดี๋ยวคุณฟังผมอยู่เนี่ยคุณฟังแค่เนี้ยนะพี่น้องลองแกล้งลืมคำเทศนาวันอาทิตย์ก่อนแกล้งลืมไปก่อน แล้วพี่น้องฟังแค่เนี้ย ผมก็บอกพี่น้องว่าพระเยซู นะฤทธิ์อำนาจอยู่ในมือพระเยซูคริสต์แล้วและพระเยซูคริสต์ก็ทรงมอบสิทธิอำนาจให้กับเราแล้วพระเยซูคริสต์สั่งเราว่าออกไปสั่งสอนชนทุกชาติไปสั่งสอนชนทุกชาติ พี่น้องเห็นภาพอะไรหรือคุณทำอะไรหรือคุณเคยทำอะไร นะ แน่นอนคุณจะเกิดความฮึกเหิมคุณจะเกิดความกล้าดีครับขอบคุณพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่ดีคุณจะเกิดความเชื่อพระเจ้าทรงอยู่คุณนั่นคือสิ่งที่ดีแล้วคุณก็ออกไปประกาศสั่งสอนชนทุกชาติ ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่เริ่มเข้าสู่พื้นที่ที่ มีความผิดเพี้ยนได้ ถ้าเราดูแค่ประโยคพวกนี้ นะครับ มันจะไปค้านกันกับหลายๆอย่างที่พระเยซูคริสต์สอนมาตลอด นะครับผมถึงบอกพี่น้องมาตลอดว่าเวลาตีความอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมบริบททั้งเล่มของพระคัมภีร์ด้วยดูด้วยว่าจริงๆพระเยซูคริสต์เนี่ยถ้าเอาทุกอย่างที่พระเยซูคริสต์เคยพูดเนี่ยแล้วมันรวมกันเนี่ยมันน่าจะหมายถึงอะไร ถ้าเราดูเฉพาะวันนี้ที่ผมกำลังพูดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าพระเยซูคริสต์ หรือคำสอนตรงนี้มันกำลังปลุกเร้าเราให้กลายเป็นคนบ้าสิทธิอำนาจ มั่นใจในตัวเองสูงมากแล้วก็ออกไปเที่ยวชี้นิ้วสั่งสอนชาวบ้านชาวช่อง รู้สึกว่าเรากลายเป็นคนพิเศษคุณจะรู้สึกอย่างนั้นถ้าดูเฉพาะข้อความตรงนี้ ถูกไหมครับ แล้วคุณก็เคยทำด้วยแล้วผมก็เคยทำอย่างนั้นเหมือนกัน นะเพราะคำสอนลักษณะอย่างนี้แหละ และนี่คือเหตุที่มาว่าทำไมผมต้องมีคำเทศนาแบบในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หรือหลายครั้งที่ผมพูดมาตลอดว่าพี่น้องอย่าบ้าฤทธิเดช เพราะมันจะเกิดปัญหาเพราะพระเยซูไม่ได้สอนให้เราบ้าฤทธิเดช นะครับ ไม่ได้สอนให้เราโลดเต้นในฤทธิเดชแต่สอนให้เราโลดเต้นในความรอดในการช่วยกู้ ตอนที่อิสราเอล หนีจากพวกอียิปต์มาได้นะครับเรื่องของการแหวกทะเลแดงที่พระเจ้าทรงแหวกนะ ที่พวกเขาโลดเต้นสรรเสริญพระเจ้านั้นไม่ใช่โลดเต้นที่พระเจ้าแหวกทะเลแดง เขาโลดเต้นเรื่องความรอด นะหลายคนก็เถียงว่าจะบ้าเหรออาจารย์ไม่โลดเต้นได้ไงก็นั่นไงเมื่อแหวกทะเลแดงฤทธิ์เดชอัศจรรย์คนก็โลดเต้นร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าคุณตั้งสติดีๆอันนั้นก็โลดเต้นในความรอด ในการช่วยกู้ อย่าสับสนใช่เราตื่นเต้นในฤทธิ์เดชแต่บอกแล้วว่าไงพระเยซูบอกแล้วคุณต้องระงับใจคุณไว้ นะครับเมื่อพระเจ้าทำการอัศจรรย์บางทีพระเจ้าช่วยกู้มันก็มาพ่วงกับการอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำ นะครับและพระเยซูคริสต์ทรงเตือนสติว่าให้คุณจดจ่อไปที่การช่วยกู้ พระองค์ทรงไถ่แล้วคุณรอดจดจ่อไปที่ว่าคุณรอด ไม่ใช่จดจ่อไปว่าหุ้ยมันเกิดการอัศจรรย์ เพราะนั่นคือเครื่องมือนะครับที่ซาตานมันจะเอาไปใช้ในการปั่นหัวคุณให้คุณกลายเป็นพวกบ้าฤทธิเดช จำซาอุลได้ใช่ไหมครับคนที่บ้าอำนาจสุดท้ายเขาจะกลายเป็นอะไร นะครับ ถามว่าทำไมเราห้ามบ้าฤทธิเดชทำไมเราห้ามบ้าอำนาจ ก็เพราะว่าคุณจะกลายเป็นฟาริสี นะครับ คุณทำการอัศจรรย์มากๆไม่ผิดแต่ถ้าคุณทำการอัศจรรย์มากๆแล้วคุณดันบ้ามันมากๆเนี่ยนะครับ เริ่มพูดจาเหมือนคน อะไรก็ไม่รู้ นะเหมือนคนลงมาจากสวรรค์ นะครับทำตัวเป็นทูตสวรรค์แล้วทำไปเล่นตัวเป็นเทพเจ้าอะไรสักอย่างนึง ดูไม่มีคนธรรมดาดูเป็นผู้เผยชนะผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยไปแล้วครับไอ้นั่น นะครับ ใช่เรามีการเผยพระชนะมีผู้เผยชนะอยู่แต่ผู้เผยชนะไม่ใช่คนพิเศษเหมือนเหนือเราทุกคนเหมือนกันนั่นแหละ ใครมันก็เผยพระชนะได้ถ้าพระเจ้าจะใช้ เพราะฉะนั้นใครที่ทำตัวเป็นผู้เผยชนะไอ้นั้นอันตรายนะครับ ระวังดีๆ เพราะคุณสังเกตไหมฮะเมื่อมีใครบางคนกำลังทำตัวเป็นผู้ชนะมันจะมีบรรยากาศประมาณนี้บรรยากาศแบบ รู้สึกปลาบปลื้มใน การทรงเจิมรู้สึกปลาบปลื้มในฤทธิเดชรู้สึกปลาบปลื้มในการอัศจรรย์มากซึ่งนั่นแหละคืออาการเดียวกันกับที่พระเยซูคริสต์บอกกลุ่มสาวกกลุ่มแรกว่าอย่าโลดเต้นในสิ่งนั้น ระวัง คุณจะเพี้ยน นะแรกๆคุณอาจจะดีแต่ทำไปทำมาเดี๋ยวคุณก็จะเริ่มเพี้ยน เผยไปเผยมาตกลงไม่รู้พระเจ้าเผยหรือคุณเผยหรือบางทีซาตานก็ฝากเผยด้วย ฝากเผยในชื่อพระเยซูคุณก็ไม่รู้คุณก็เผยไปเรื่อย นะรับใช้แทบตายสุดท้ายไม่รู้ตัวกำลังถูกซาตานมันหลอกให้ใช้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมพูดเรื่อง พระมหาบัญชาเนี่ยนะครับ ไม่ได้จะอธิบายอะไรพิเศษแค่จะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย บางทีเราฟังพระมหาบัญชาหรือเราสอนเรื่องพระมหาบัญชาหรือเทศนาหรืออะไรเรื่องพวกนี้นะครับ พระมหาบัญชาไม่ได้มีอะไรผิดพระคัมภีร์ที่ผมอ่านเมื่อสักครู่ไม่มีอะไรผิด แต่รายละเอียดปลีกย่อยในทางปฏิบัติหลายๆอย่างมันไม่ได้ถูกเขียนอยู่ในนี้ และถ้าคุณดูแค่นี้และคุณก็เอาแค่นี้เป็นสรณะเนี่ยนะครับเป็นแกนหลักเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเนี่ย เป็นหลักการเนี่ยไปสร้างหลักการมากมายมหาศาลจากตรงนี้เนี่ย พัง นะครับพังแน่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถามว่าเป็นหลักการได้ไหม คร่าวๆได้ แต่ลงรายละเอียดไม่ได้ไม่มีรายละเอียดให้เลยตรงเนี้ย นะครับเป็นแค่ทิศทางเฉยๆ แต่รายละเอียดการควบคุมการระวังสิ่งที่ต้องระวังอันตราย นะครับสิ่งที่ซาตานมันจะเข้ามาแทรกแซงในนี้ไม่ได้บอกไว้ คุณต้องไปอ่านที่อื่นอยู่ในพระคัมภีร์ทั้งเล่มนี้แหละ อ่านเอาเดี๋ยวคุณก็รู้ นะครับ ทีนี้พี่น้องดูตอนต้นที่ผมยกพระคัมภีร์มาเนี่ยนะครับ พระคัมภีร์พูดเรื่องที่ว่ามีพวกฟาริสีพวกธรรมาจารย์พวกเนี้ย ตอนนั้นพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตาย อุโมงค์ว่างเปล่าและพวกเขาก็คงจะรู้ตัวแล้วว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตายจริงๆแต่เขาไม่ยอมแพ้เขาจะเอาให้ได้ นะเขาจะเอาให้ได้ว่า พระเยซูคริสต์ไม่ได้เป็นขึ้นจากความตาย คือเขารู้อยู่แล้วความจริงคืออะไรความจริงคือพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นจากความตาย แต่พวกเขาหน้าแตกไม่ได้พูดงี้แล้วกันหน้าแตกไม่ได้ฉันรู้แล้วความจริงคืออะไรไม่รู้แหละนะไม่สนใจแล้วแต่ฉันหน้าแตกไม่ได้ ฉันเคยไม่ยอมรับว่าคนนี้เป็นพระเจ้าเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไม่ใช่พระเจ้า แม้ว่าจะเห็นตามตานี่ว่าเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วเนี่ย นะครับเขาก็ไม่ยอมรับ เขาก็ไปจ้างพวกทหารยามนะครับ ยัดเงินสินบนยัดเงินใต้โต๊ะ นะครับจ้างนะครับ คงจะเป็นเงินมากมหาศาลพอดูพวกนั้นถึงยอมทำ เพราะจริงๆการที่เขาโกหกก็มีความผิดด้วยแล้วพวกนี้ที่ให้เงินก็บอกด้วยว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวโดนสืบสวนพวกเราจัดการให้ คุณเอาเงินไปและคุณจงให้การว่า พวกสาวกมาขโมยศพ พระเยซูคริสต์ไม่ได้เป็นขึ้นจากความตาย นะครับโอเค ในขณะที่ผมกำลังบอกพี่น้องว่าพี่น้องอย่าบ้าสิทธิอำนาจ นะครับผมก็ยังพูดคำเดิมว่าผมไม่ได้ต่อต้านสิทธิอำนาจ นะครับและยังหนุนใจให้พี่น้องเชื่อในเรื่องสิทธิอำนาจและเชื่อในเรื่องการเป็นขึ้นจากตายของพระเยซูคริสต์ นะครับ ผมพูดว่าอย่าบ้าฤทธิเดช อย่าบ้าอำนาจอย่าบ้าการอัศจรรย์อย่าบ้าการเผยพระวจนะอย่าบ้าการเจิม อย่าบ้าการขับผีผมพูดมาตลอด ไม่ได้หมายความว่าผมไม่เชื่อไม่ได้หมายความว่าผมไม่สนับสนุน ผมยังเชื่อและผมยังสนับสนุนให้พี่น้องทำ นะครับ และจริงๆมันก็มีพวกที่พยายามจะทำลายเรื่องนี้ด้วยว่าไม่มีการอัศจรรย์ ไม่มีการเผยพระวจนะไม่มีการขับผีไม่มีการหายโรคไม่มีการอัศจรรย์ต่างๆนะครับมี พี่น้องก็ต้องไม่หลงกลไอ้พวกนี้ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้สิ่งที่อยากเตือนสติพี่น้องนะครับก็คือ มันจะมีกระแสของโลกนะครับที่มันวางรากมาตั้งนานแล้วนะครับอย่างน้อยที่เราเห็นในพระคัมภีร์เนี่ยก็ตอนนั้นที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากตายเนี่ยมันก็มีพวกที่พยายามสร้างข่าวเท็จ ว่าพวกสาวกขโมยศพ ก็มีคนพยายามทำตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว สิ่งที่เขาทำคืออะไร ทำให้พี่น้องเลิกเชื่อเรื่องสิทธิอำนาจ เข้าใจไหมครับ พระคัมภีร์ที่อ่านเมื่อกี้มันเริ่มต้นด้วยการเขาพยายามสร้างข่าวเท็จเพื่อบอกว่าไม่มีสิทธิอำนาจ แล้วพระเยซูคริสต์ก่อนเสด็จกลับสู่สวรรค์พระองค์บอกว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้นมอบไว้กับเราแล้วและเรามอบต่อให้พวกท่านพวกท่านจงออกไป นะ ออกไปเป็นพยานออกไปประกาศข่าวประเสริฐ นะครับออกไปให้บัพติศมา คือพูดง่ายๆก็คือออกไปใช้สิทธิอำนาจนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสองสิ่งที่มันจะโจมตีพี่น้องก็คือ 1. มันจะโจมตีให้พี่น้องเลิกเชื่อเรื่องสิทธิอำนาจ 2. มันจะโจมตีให้พี่น้องบ้าอำนาจคือบ้าสิทธิอำนาจนั่นแหละ มันจะทำให้พี่น้องเพี้ยนเนี่ยไม่ตกขอบด้านไหนก็ขอบด้านหนึ่ง นะสิ่งที่ซาตานมันพยายามจะทำคือทำให้พี่น้องเลิกเชื่อเรื่องสิทธิอำนาจไปเลยเลิกเผยพระวจนะ เลิกขับผีเลิกทำการอัศจรรย์เลิกรักษาโรค นะครับ นี่คือสิ่งที่มันจะทำหนึ่งอย่าง อีกอย่างหนึ่งที่จะทำมันคืออะไร สมมติว่าถ้าพี่น้องเชื่อถ้าพี่น้องเชื่อมันทำยังไงมันทำให้พี่น้องเชื่อจนเวอร์เชื่อจนตกขอบ เชื่อจนบ้า นะครับขับผีได้ทีนึงเหมือนเจ้าเข้าเลยนะฮะ เหมือนยังกับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง นะรักษาโรคทีนี้ก็โหโลดเต้นดีใจโหฉันเก่งฉันเท่ฉันเยี่ยมยอดไปเลยพระเจ้าทรงใช้ฉัน ไอ้นั่นเนี่ยคือสิ่งที่คุณต้องระวังผมย้ำอีกทีนึงคุณต้องระวังใช่คุณจะรู้สึกดี แต่คุณต้องรีบเหยียบเบรก แล้วดึงสติตัวเองกลับมาระวังอย่าโลดเต้นตรงนั้นเดี๋ยวคุณจะเพี้ยน นะเมื่อพี่น้องวางมือมีคนหาย ใช่คุณเริ่มดีใจแล้วจำคำผมไว้นะครับ ขอให้คำเตือนที่ผมเตือนพี่น้องเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาในเวลานั้นคุณรีบเหยียบเบรกเลยแล้วดึงตัวเองกลับมา ไปที่ขอบคุณพระเจ้าที่ผมไม่ต้องตกนรก ไม่ใช่ขอบคุณพระเจ้าวันนี้ผมรักษาโรคหายไม่ใช่ ไม่ต้องไปจดจ่อเรื่องนั้น ไม่ต้องไปจดจ่อเรื่องการวันนี้พระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าวันนี้พระเจ้าทรงใช้ฉันเผยพระชนะยิ่งใหญ่มากเยี่ยมไปเลยไม่ อย่าทำ นะครับลืมมันซะแล้วกลับมาขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าผมไม่ต้องตกนรก นะดึงสติกลับมาตรงนี้ซะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้อำนาจพี่น้องที่แล้วครับอย่างที่ผมบอกพี่น้องว่า มนุษย์เราทุกคนรวมทั้งผมด้วยที่กำลังพูดเนี่ยมนุษย์เราทุกคนเนี่ยมีความอ่อนแอ นะครับเป็นผลจากความบาปที่อยู่ในพวกเรานั่นแหละเป็นเชื้อบาปเป็นสันดานบาป เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้อำนาจ มีความเป็นไปได้สูงว่าคุณจะเริ่มหลงไหลในอำนาจ นะครับเหมือนเงินมันคล้ายๆกัน เราไม่รู้หรอกว่าใครบ้าเงินเนี่ย นะบางทีเขาไม่มีเงินเขาก็ไม่บ้าเงินแต่พอเขาเริ่มมีเงินเงินเริ่มผ่านมือเยอะๆเริ่มเห็นเงินมากๆบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆสุดท้ายมันรักเงิน เราอาจจะเคยเชื่อว่าโอ้เราคงไม่ใช่คนอย่างที่อาจารย์แกะบอกหรอกเราคงไม่ใช่คนบ้าอำนาจเราคงไม่ใช่คนทำตัวเป็นเทพไปเลยเราคงไม่ใช่หรอก อย่าประมาทไปคนที่คิดว่าตัวเองแข็งแรงแล้วน่าจะล้มลง คุณท่องไว้ก่อนเลยคุณนั่นแหละใช่ ผมก็ใช่ใช่ทุกคนแหละ พระเยซูถึงเตือนไงว่าอย่า หลังจากที่คุณทำเสร็จคุณควรจะคิดอะไร นะครับหลังจากที่คุณใช้สิทธิอำนาจในการขับผี ช่วยคนจากผีเข้า หลังจากที่คุณวางมือเพื่อคนเจ็บป่วยแล้วหาย หลังจากที่คุณเพิ่งเผยพระวจนะบางอย่างซึ่งโหยิ่งใหญ่มากๆเลย เสี้ยววินาทีต่อมาคุณควรจะทำอะไร เหยียบเบรกครับ น่าทำยา นะ ดึงสติกลับมาขอบคุณพระเจ้าคุณไม่ต้องตกนรกเพราะพระเยซูก็ตายเพื่อคุณที่ไม้กางเขนแค่นั้นแหละพอปลอดภัยที่สุด และพระเยซูคริสต์ก็สั่งให้ทำอย่างนั้นจริงๆไปอ่านดู นะครับเพราะฉะนั้นกลับมาตรงนี้ พระเยซูคริสต์บอกว่าฤทธานุภาพอยู่ในมือพระองค์แล้วและพระองค์ใช้คุณออกไปทำสิ่งเดียวที่พระองค์ทำนั่นแหละ นะครับอย่าลืมสิ่งที่ผมบอกด้วยเมื่อคุณออกไปทำคุณอะไรคุณอย่าบ้า ฤทธานุภาพ จงเชื่อเชื่อกับบ้านี่ไม่เหมือนกันนะครับ เชื่อพระเจ้ากับบ้าพระเจ้าก็ไม่เหมือนกันนะครับ คุณจงเชื่อพระเยซูคริสต์แต่คุณอย่าบ้าพระเยซูเพราะถ้าคุณบ้าพระเยซูมันไม่มีใครมาเชื่อพระเยซูเหมือนคุณหรอก ไม่มีใครอยากบ้า จงแสดงศรัทธาไม่ใช่แสดงความงมงาย นะครับให้เขาเห็นว่าคุณงมงายให้เขาเห็นศรัทธาคุณ ไม่ใช่ให้เขาเห็นความงมงายของคุณ แต่ถ้าเขาจะมองว่าคุณโง่คุณอะไรก็ให้เขามองไป แต่โง่อย่างมีปัญญา นะครับไม่ใช่โง่แบบไม่คิดอะไรเลย แล้วทำอะไรนะครับก็บอกแล้วว่าพระเยซูคริสต์ใช้สาวกไปเนี่ยพระองค์ก็บอกพวกเขาเตือนสติพวกเขาว่าฉลาดอย่างงูนะ ในขณะที่พระองค์ทรงประทานสิทธิอำนาจให้คุณมีฤทธิเดชเนี่ย พระองค์ก็สำทับไปด้วยว่าจงฉลาดอย่างงูนะ แล้วก็ซื่อสัตย์อย่างนกพิราบนะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่บ้าอำนาจเนี่ยนะครับ มักจะทำตรงข้ามกับที่พระเยซูคริสต์บอก นะคือโง่ แล้วก็ไม่สัตย์ซื่อ นะครับแทนที่จะฉลาดและสัตย์ซื่อ ดันโง่แล้วไม่สัตย์ซื่อเลย คือเอะอะไรก็ฤทธิ์เดชไว้ก่อนเอะอะไรก็ฤทธิ์ไม่ใช้สมองเลยปิดสวิตช์สมองหมดเลยเหมือนที่ผมเคยบอกมีหลายคนบอกว่า สมองเป็น อุปสรรคต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์นะอย่าคิดมากอย่าคิดตอนนี้อย่าเพิ่งคิดเชื่ออย่างเดียวเชื่อมันอย่างเดียวอย่าเพิ่งคิดมันเขียนตรงไหนในพระคัมภีร์ไปเอามาให้ดูไม่มี พระเยซูคริสต์สั่งแทบตายว่าให้คุณคิดคิดคิดพระคัมภีร์พูดไม่รู้กี่ตอนบอกให้คุณคิด พูดถึงขั้นว่าอย่าเชื่อง่ายๆพิสูจน์แล้วค่อยเชื่อ คิดดีๆก่อนจะตามพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ตามมาเหอะเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่ใช่ คิดเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณคิดมากๆนะครับ และคุณระงับใจคุณเองดีๆนะหลายตอนในพระคัมภีร์นะครับทุกอย่างจะชี้มาที่ประเด็นเดียวกัน คือพยายามปกป้องคุณไม่ให้คุณกลายเป็นคนบ้าฤทธิเดช พระเยซูคริสต์พยายามปกป้องคุณด้วยคำสอนของพระองค์ด้วยท่าทีด้วยหลายสิ่งที่พระองค์ทำเนี่ยพระองค์พยายามปกป้องไม่ให้คุณกลายเป็นพวกบ้าฤทธิเดช นะครับนี่คือสิ่งพระเยซูเป็นห่วงคุณกลัวว่าคุณจะกลายเป็นพวกบ้าฤทธิเดช พี่น้องที่รักครับ ไอ้ตัวที่มันบ้าฤทธิเดชตัวแรกเนี่ยก็คือไอ้ซาตานนี่แหละ นะฤทธิ์มันมากฤทธิ์มันเยอะ สุดท้ายเป็นไงมันก็บ้าฤทธิเดช บ้าสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้มัน มันจึงกลายเป็นซาตาน เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำการอัศจรรย์แล้วคุณบ้าฤทธิเดชบ้าอิทธิฤทธิ์บ้าฤทธานุภาพ บ้าสิ่งต่างๆเนี่ยนะ คุณก็ไม่ต่างอะไรจากซาตานนะครับและนั่นแหละคือที่มาว่าทำไมพระเยซูคริสต์ถึงบอกว่าไม่รู้จักพวกคุณ ก็พวกคุณคือซาตานนะ พวกคุณบ้าฤทธิเดชอะ แล้วพระเยซูคริสต์เตือนแล้วว่าไม่ต้องไปโลดเต้นไม่ต้องอะไรคุณโลดเต้นได้เรื่องเดียวคือคุณไม่ต้องตกนรก นะมีเรื่องเดียวที่คุณควรจะโลดเต้นคือคุณไม่ต้องตกนรก ส่วนไอ้ที่พระเจ้าทำการอัศจรรย์นู่นนี่นั่นนะตั้งสติแล้วก็เฉยๆไว้ขอบคุณพระเจ้าเฉยๆแล้วนิ่งๆไว้ อย่าโลดเต้นเพราะโลดเต้นไปมาเดี๋ยวคุณจะบ้า นะครับ ไม่ใช่ว่าการโลดเต้นไม่ดีนะครับผมไม่เคยพูดว่ามันไม่ดีนะ แต่มันอันตราย